เอแคค่ะ สวัสดีค่ะ เอแคค่ะ วันนี้เอแคจะพาเพื่อนๆไปทำเจลลี่น้ำผึ้งกันนะคะทุกคน เอแคไปเห็นพี่ๆในช่องเขาทำกันนะคะ เราก็เลยจะมาทำกินเองนะคะทุกคน เราก็เลยจะมาใช้น้ำเชื่อมธรรมดานะคะ เพราะว่าเอแคไม่มี honey นะคะ และก็ไม่มี corn syrup ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยผสมที่เราต้องใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองน้ำส้มกันก่อนเลยนะคะ เราจะมาใส่น้ำอัดลมลงไปนะคะ 150 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อม 300 ค่ะ แล้วทำการต้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอจนเขาเดือดนะคะ นี่นะคะทุกคนมันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ในสูตรเขาบอกว่ามันต้องเป็นฟองๆขึ้นมานะคะ ถึงจะใช้ได้ นี่นะคะทุกคนมันน่าจะได้แล้วนะคะ หลังจากที่เรารอมานานนะคะ ว้าว เดือดฝุดๆเลย เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำตัวอื่นกันเลยนะคะ น้ำอัดลมทั้ง3สีที่เอแคร์ต้มไว้นะคะ ใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้ว เอแคร์ไม่มีขวดนะคะ ก็เลยใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงน่าจะบีบง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันเลย และนี่ก็ผ่านไปแล้ว4 ชั่วโมงนะคะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองบีบดูว่ามันจะเป็นแท่งหรือเปล่านะคะ นี่เริ่มจากสีแรกเลยนะคะ ที่เราต้มอันแรกเลยนะคะ เราจะมาตัดกันดูว่ามันนะคะ มันจะเป็นแท่ง มันได้ค่ะทุกคนมันเป็นแท่งเลยค่ะทุกคน พี่ หวานมากเลยค่ะทุกคน แล้วมันจะหนึบๆเหนียวๆนะคะทุกคน รสชาติคือหวานมากเลยนะคะทุกคน ไม่มีรสส้มเลยนะคะทุกคน มีแต่ความหวาน
เรามากินสีต่อไปเลยค่ะ
เนื้อมันหนึบมากเลยนะคะทุกคน แต่รสชาติคือไม่ได้เลยค่ะ หวานมากเลยนะคะทุกคน กินต่อไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ดูมือสิคะ เดี๋ยวเราไปต่ออันสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ไปกันไหนกันไหน ไม่ ขอกินด้วย จุดมาก ถ้าทุกคนกินเสร็จนะคะ ต้องไปแปรงฟันกันด้วยนะคะทุกคน เหนียว เป็นยังไงกันบ้างคะกับการกินฮันนี่เจลลี่น้ำอัดลมนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ไม่อร่อยเลยค่ะ เห็นคลิปอื่นเขากินกันนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าพอเรามาทำเองนะคะ ไม่อร่อยเลยค่ะทุกคน มีแต่ความหวานมากเลยค่ะ กินเสร็จเพื่อนๆอย่าลืมไปแปรงฟันกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย